สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวัน อังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกม PremierLeague กลางสัปดาห์นะครับผมแล้วก็เป็น หนึ่งในบรรดาทีมที่จะต้องลงเล่นนะครับผมในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับผมก็เชลซีครับจะบุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมที่เอแลนด์โรดนะเตะกันในเวลา ตี 1:30 นะครับผมก็ อาจจะดึกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ มันไม่เหมือนกับตอนดู UCL แล้วกันแบบ ตี 2 อะไรเงี้ยนะครับผม ตี 1:45 อะไรก็เวลามันก็ไม่ได้แบบแตกต่างอะไรกันมากมายนะครับผมโอเค พูดถึงเกมนี้เนี่ยก็ ไอ้เรื่อง top 4ผมว่า ถ้าเกมนี้ชนะได้ก็ดีครับแต่ถ้ามันถึงกระทั่งว่าชนะไม่ได้มันก็ อาจจะ เสี่ยงแค่ว่าแบบเราอาจจะจบที่4นะครับแล้วโดนอาร์เซนอลแซงไปอะไรประมาณนี้แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยเขาต้องเจอกันเองนะครับผมนะใน แมตช์หลังจากเนี้ยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาแข่งด้วยหรือเปล่านะผมดูนิดหนึ่งนะ ใช่นะครับผมนู่นเลยครับเตะคืนวันพฤหัสนู่นเลยนะครับผมระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนของเราเล่นวันพุธนะครับผม เตะกันเวลา ตี 1:30 นะครับ ก็ แต่อย่างที่บอกไปถ้าเราชนะมันก็จะ เป็นการดีกว่าแล้วกันนะแบบ เก็บ3แต้มไปก่อนนะฉีกอาร์เซนอลไปเป็น4อะไรเงี้ยนะเพราะว่าเขาตามเราแต้มหนึ่งนะครับ โอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์นะสิ่งที่ทูเคิลพูดเอาไว้นะครับผมเพราะว่า ข่าวทุกข่าวนะครับผมก็ในช่วงรอบวันเนี่ยก็คือมันกลบด้วยกับตลาดนักเตะนะครับที่ ก็เป็นดีลใหญ่ดีลแบบอภิมหาบิ๊กละกันที่ ในลีก PremierLeague เนี่ยก็อาจจะสั่นสะเทือนไปเลยนะก็คือการย้ายทีมมาสู่ PremierLeague ก็ใช้คำว่าอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะเพราะว่าแบบแมนซิตี้เขาประกาศไปแล้วใน official ของเขาก็คือ ฮาแลนด์นะครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับผมที่ ในซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยเป็นเป้าหมายเชลซีเลยนะแต่ว่า ด้วยดอร์ทมุนด์เขาไม่อยากขายอะนะครับผมเขาอยากปล่อยแค่ซานโชคนเดียวก็เลยเรียกค่าตัวแบบมหาศาลแล้วก็ เอเย่นก็เป็นผู้ล่วงลับไปนะครับก็คือมิโน ไลโอล่านะครับผมตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับผมก็เรียกค่าอะไรต่างๆมันเยอะไปหมดนะครับก็เลยเชลซีมองว่าจ่ายแล้ว ได้ไม่คุ้มเสียประมาณแบบมันเยอะเกินไปด้วยจำนวนเงินมหาศาลก็เลย ไม่เดินดีลต่อนะครับผมก็ปล่อยไปจน ซัมเมอร์นี้เนี่ยมัน คือเรื่องของ ค่าฉีกสัญญาที่มันคล้ายๆแบบทำงานประมาณนี้ครับก็คือไฟเขียวอ่ะนะผมก็ขายยื่นมาราคาเท่านี้ก็ ทำให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รับไปก็คือมัน คือ ไม่ใช่แบบว่าเขาจะปฏิเสธอะไรคือแบบมันเป็นสัญญานะครับผมมันระบุไว้นะครับผมถ้าทีมนี้ยื่นมาก็สามารถคุยกับนักเตะได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมคือจ่ายค่าตัวประมาณนี้ก็คุยกับนักเตะไปแล้วก็สรุปก็ตกลงกันได้นะครับก็แมนซิตี้คว้าตัว หน้าเป้าธรรมชาติมาเสริมทีมนะครับผม หลายๆทีมเขาก็กลัวเลยนะครับผมเดี๋ยว เอาเป็นว่าทิศทางการเสริมทัพนะครับผมรอเอาเป็น หลังวันที่22ไปแล้วนะครับผมหลังจากจบซีซั่นแล้วนะครับ เราค่อยมาว่ากันแล้วผม จะพูดถึงมุมมองผมนะที่อยากให้เชลซีเดินตลาดนักเตะในรอบเนี่ยว่า สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับก็คือเราคงจะไม่ได้เห็นในช่วงแบบตลาดในแบบโรมันอับบราโมวิชแล้วโรมันอับราโมวิชโมเดลอะนะครับ มันคงจะเป็นตลาดที่ ตัวปังนะมีครับแต่ว่า ตัวที่จะเสริมมาเนี่ยแบบอาจจะ top deal สักหนึ่งคนหรือ2คนมาเนี่ยแต่ว่าไอดีล ปะปายอะนะครับผมที่ดีลนักเตะแบบ ผมคิดว่านักเตะในยุคเชลซียุคใหม่เนี่ย น่าจะไม่ได้แบบว่า top star ผมมองงี้นะไม่ใช่ top star น่าจะเป็นนักเตะที่ คือเกรดแบบ ไม่มีใครคาดถึงอ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วแบบคือมาแล้วเล่นดีอ่ะคือ มันจะเป็นการตัดสินใจ ร่วมกันที่มันแบบว่า มันค่อนข้างละเอียดเพิ่มขึ้นอ่ะทุกเม็ดเงินที่ลงทุนไปแบบมันต้องคุ้มค่าส่วนเนี่ย คิดว่าจะไม่มีดีลที่ผิดพลาดอย่างสมัยก่อนละกันตั้งแต่ปี 2017-2018 อ่ะนะผมดีล ช่วงคอนเต้อ่ะปีที่2อ่ะนะผมที่เซ็นใครมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับในยุคใหม่ของทอดโบลี่เนี่ยแล้วก็เห็นข่าวทางนิซ่าคิซาร่าเขาพูดไปว่าแบบ ก็อาจจะทำให้ PremierLeague เนี่ยผ่อนปลนอ่ะประมาณเนี้ยก็คือภายใน สัปดาห์นี้หรือไม่ก็ชุดไม่ช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็ต้นสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะครับผมคือแบบ ก็คือให้ทำการซื้อขายมันรวดเร็วอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหลือกับทางรัฐบาลนะครับผม ก็หลายๆฝ่ายเขาก็คาดว่าคงจะไม่เกินเกมที่เชลซีจะเจอกับวัตฟอร์ดช่วง เกมสุดท้ายของซีซั่นอ่ะที่จะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะนะครับผมก็ คือน่าจะประกาศอย่างเป็นทางการที่แบบว่า Official จริงๆแบบคือมาเป็นเจ้าของสโมสรแบบเต็มตัวนะเปิดแบบเต็มรูปแบบ 100% อะไรแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็น พวกบรรดาทีมงานบอร์ดบริหารอะไรเงี้ยนะครับผมก็น่าจะแบบ Official จริงๆมาลงมือทำงานกันจริงๆผมว่าพอจบวัตฟอร์ดอ่ะ พักสักระยะหนึ่งแล้วก็ผมว่าแผนงานเชลซีน่าจะเดินแล้วก็เราค่อยมาว่ากันเพราะว่าตลาดนักเตะมันเปิดวันที่10มิถุนายนใช่ไหมครับ ค่อยมาว่ากันเดี๋ยวสัปดาห์ช่วงจบปุ๊บเดี๋ยวประมาณสักอังคารวันพุธเรามาคุยกันเลยแล้วผมก็จะ list นักเตะรายชื่อที่ มีข่าวกับเชลซีแล้วก็มีเอี่ยวอะไรต่างๆเอามากองให้แฟนเชลซีได้รู้ไปเลยว่าใครบ้างนะครับผมโอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์ก่อนแล้วครับก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะเดี๋ยวเรามาคลิปมันจะยาวไปนะครับผม เรื่องการเทคโอเวอร์ครับทูเคิลบอกว่า ก็เขาอยู่ที่คอปแฮมนะครับผมอยู่ที่สนามซ้อมอะไรต่างๆก็ยังไม่มีอะไร เพิ่มเติมนะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพราะว่าเราต้องรอการยืนยันนะครับผมแต่ว่า คิดว่า กระบวนการต่างๆน่าจะคืบหน้าไปแล้วก็มันจะทำให้ข่าวเนี่ยที่แบบสมมติเทคโอเวอร์ได้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างผ่านหมดมันก็จะเป็นการเติมพลังงานเติมเชื้อให้กับทีมในแง่บวกนะครับผม ส่วนเรื่องความชัดเจนเรื่องตลาดนักเตะตอนนี้ทูเคิลบอกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ มันรู้สึกเหมือน เราอยากจะลงมือทำนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเนี้ยนะครับผมมันแบบได้แต่คิดอ่ะได้แต่ออกไอเดียแต่มันทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่อง ฟอร์มของทีมอ่ะที่ พอเป็นทีมนำ แบบคล้ายๆยิงนำคู่แข่งแล้วสุดท้ายไม่ชนะเนี่ยมันน่ารำคาญไหมมันน่าเบื่อไหมครับทูเคิลบอกว่า พอเราดูผลการแข่งขันตลอดซีซั่นเนี่ย ชัยชนะมันก็เยอะนะครับผมไม่ใช่ว่ามันน้อยนะ เราก็แพ้ไม่เยอะแต่ กลับเสมอ จุดตรงเนี้ยคือเชลซีที่ทิ้งแต้มไปคือเสมอซะเยอะครับ พอเราขึ้นนำมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผม อย่างกับเกมกับวูฟเนี่ย เล่นมาเรื่อยๆจน นาที96นาทีสุดท้ายนะครับผมเราคล้ายๆเหมือนเปิดเกมแรกเกินไปนะครับแล้วก็ ทำให้ทีมคู่แข่งมีจังหวะสวนกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราก็เสียประตูจนได้ในนาที96นะครับ มันก็เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทูเคิลตอนเปลี่ยนตัว วางแผนไม่ทีมเล่นยังไงนะผมไม่รู้นะแต่ว่า ตามจริงพอตอนช่วง 2-1 อ่ะ มันน่าจะเป็นแบบนักเตะที่เกมรับลงมาเล่นอะไรประมาณนี้ครับผมมองอย่างนั้นนะแต่ว่า ก็ในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปนะครับผมคือ มันเอาคืนมาไม่ได้นะครับผมมันก็ต้อง move on ต่อไปอ่ะนะครับผมแบบ มันทำอะไรไม่ได้มันพูดได้แค่นี้นะครับผมมันก็คือก็ต้องทำใจแต่มันยากครับ ที่ทูเคิลเขาพูดไว้นะครับที่มันจะรับมันนะครับ ส่วนมีเกมใหญ่นะครับที่รออยู่ช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับที่จะเจอลิเวอร์พูลนะรอบชิง FA ครับนะครับทูเคิลบอกว่า มันชินแล้วครับนะเพราะว่า เราจะไม่ออกความเห็นใดๆทั้งนั้น เราเล่นวันอังคาร วันเสาร์หรือวันพุธกับวันเสาร์ นะครับเราอยากจะ มีวันที่ต้องพักเพิ่มสักวันนึงแต่ว่ามันก็ไม่มีนะครับผมมันก็ต้องเพียงพอสำหรับเราแล้วกันนะคือ เหมือนกับว่าแบบจะไม่ใช้ข้ออ้างแบบพักน้อยอะไรเงี้ยก็คือแบบเชลซีมันก็โดนแบบนี้มาตั้ง ทั้งซีซั่นแล้วนะครับผมแข่งมากมายอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ ต้องทำใจไปต้องยอมรับนะครับ ส่วนเรื่องฮาแลนด์ที่ย้ายไปซิตี้ครับอย่างที่บอกนะทูเคิลบอกว่า คือนักข่าวก็ถามว่าจะแนะนำอะไรเขาบ้างหรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรจะแนะนำเพราะว่า ถ้าตัวฮาแลนด์ไม่ได้เล่นกับทีมเชลซีก็ ไม่มีอะไรจะแนะนำนะครับ ได้พบกับเจ้าของทีมใหม่มากน้อยแค่ไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีงบเสริมทัพขนาดไหนบ้างนะครับทูเคิลบอกว่าไม่ครับ ถ้ามีนะถ้าทูเคิลตัวทูเคิลเขาบอกว่าถ้าผมรู้นะ ผมก็จะไม่บอกแต่ มันไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาโกหกนะครับโกหกนักข่าวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็กระตุ้นลูกทีมยังไงครับให้มองบวกนะผมทูเคิลบอกว่าดูสภาพจิตใจแล้วดูเหมือนนักเตะมันอ่อนล้านะครับ คุณก็ดูเกมของเราเวลาเล่นนะครับผมนะมันก็เป็นที่เข้าใจเรามีเกมน็อกเอาท์หลายเกมครับเจอเกมใหญ่เยอะนะครับ หลังช่วงเบรกทีมชาติมันก็ส่งผลกระทบต่ออารมณ์เป็นอย่างมากนะครับผมเช่นเกมแพ้เรอัลมาดริดแต่เกม2ชนะแต่ก็ตกรอบนะครับ มันเหนื่อยมันทำให้ฟุ้งซ่านแต่ เราก็ทำได้ดีในช่วง2เกมล่าสุดนะครับ แรงจูงใจเราสูงมากแต่ว่ามันอาจจะมากเกินไปนะที่แบบบางทีเรามั่นใจเกินไปนะครับผมเรามุ่งมั่นเกินไปที่ เราเลือกที่จะใช้กองหลังทำเกมรุกมันก็เลยเปิดพื้นที่ให้เขาสวนกลับนะครับแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับผมเราเชื่อมั่นคือแบบทีมแบบอยากจะชนะอะไรประมาณนี้นะครับนักเตะเราเชื่อมั่นนะครับผมในสิ่งที่เรานำมาให้นะครับตอนนี้มันเป็นเวลาที่ต้องสงบสติอารมณ์แล้วก็ดำเนินการไปทีละขั้นตอนนะครับ ท้าทายมากขนาดไหนนะครับที่ นักเตะที่ก็คือสถานะตอนนี้คือเหมือนกับย้ายไปอยู่สโมสรใหม่แล้วแหละนะครับ ก้าวขาไปก้าวนึงแล้วแต่อีกก้าวนึงมันยังอยู่กับเชลซีคือมันต้องเล่นให้จบซีซั่นนะครับผมว่าคือจะทำยังไงที่แบบทำให้สมาธิอยู่กับทีมอะไรประมาณนี้ครับทูเคิลบอกว่า สถานการณ์แบบนี้มันก็อาจจะลงเอยแบบนี้เสมอนะครับเมื่อ นักเตะคุยกับสโมสรอื่นมันก็มีบ้างครับที่ทำให้เสียสมาธิมันก็เกิดขึ้นครับมันง่ายนะนิดหน่อยถ้าเราได้มีส่วนร่วมในการเจรจาก็คือหมายถึงว่าคือตอนนี้เชลซีทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับเจรจาสัญญาใหม่ก็ไม่ได้คุยกับนักเตะก็ไม่ได้คุยจะเสริมทัพก็ไม่ได้มันก็พูดอย่างนี้ที่ทูเคิลบอกก็แบบ คือถ้าเรามีส่วนร่วมมันอาจจะดีกว่านี้แต่ว่าอันนี้เราไม่มีส่วนร่วมเลย มันก็เลยแบบ มันเหมือนเราเป็นคนดูมากกว่าเหมือนกับถูกมัดมือชกประมาณเนี้ยนะครับ มัดมือแล้วก็ดูอ่ะนะครับแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ ส่วนเกมนอกบ้านเนี่ยผลงานดีนะครับเชลซีดีกว่าในเกมในบ้านด้วยซ้ำครับทูเคิลบอกว่า คาดว่าเกมพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมยากแน่นอนนะเราตระหนักดีครับว่าเราเก็บแต้มนอกบ้านได้เยอะนะครับ ได้เก็บแต้มได้มากขึ้นนะครับบางทีมันอาจจะช่วยเราได้นะในเกมวันพรุ่งนี้นะครับส่วน คาดหวังยังไงบ้างครับกับลีดส์ทูเคิลบอกว่า มันเป็นเกมชี้เป็นชี้ตายอ่ะคือเกมเนี้ยจะอยู่จะรอด ตกชั้นก็อยู่ที่เกมอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับลีดนะ มันก็คล้ายๆเหมือนบอลถ้วยนะครับเราเคยไปเยือนนะครับตอนที่ไม่มีแฟนบอลนะครับแต่ว่า รู้สึกทันทีว่าทีมต้องยกระดับขึ้นเพราะว่ามันมีแฟนบอลเข้ามาแล้วนะครับ การเรื่องก็ต่อกันเลยครับยกระดับทีมในสนามจะทำยังไงบ้างนะครับทูเคิลบอกว่า ทุกเกมมันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันนะครับมันเป็นเหตุผลเลยครับสำคัญที่ทำไมค่อนข้างยากนะครับ เราอยู่ในช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ซึ่งเราไม่ชอบเลยแบบนี้นะครับ แต่สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องโฟกัสตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ดราม่าหลังเกมวูฟมานะครับ ในช่วงพักครึ่งอ่ะระหว่างลองโซ่กับโตทูเคิลเองนะครับทูเคิลบอกว่า มันก็เริ่มและสิ้นสุดในช่วงพักครึ่งนะครับ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับแบบไม่ได้ทะเลาะกันในซุ้มมาหน้าสำรองอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วครับสิ่งต่างๆได้รับการแก้ไขนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็โอเคน่าจะเคลียร์นะครับอาจจะมีโอกาสได้ลงสนามทั้งลีดส์ทั้งเจอกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับมาร์กอสอลองโซนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการซ้อมวันหยุดนะครับผมช่วงคือหลังเกมจบกับวูฟล่ะ ทูเคิลเรียกนักเตะกลับมาซ้อมเลยครับคือไม่พักนะครับ ทูเคิลบอกว่า ก็มีวางแผนนะที่จะให้พักแต่ว่าด้วยผลงานกับวูฟที่มันน่าผิดหวังก็เลย มันต้องทำแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่เป็นการลงโทษพวกเขานะครับ แต่บางคนเนี่ยนักเตะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับโดนลงโทษนะครับมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ช่วงของเวลาว่างเลยนะครับไม่ใช่ต้องคิดถึงวันว่างครับตอนนี้ มันจะดีกว่าที่เราอยู่ด้วยกันพูดคุยกันมากกว่านี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะแยกย้ายกันไปแล้วก็คิดในมุมตัวเองอ่ะนะครับผมเห็นความจริงตัวเองเนี่ยคุณมีความเสี่ยงนะที่จะแตกเป็นเสี่ยงๆมากกว่าที่อยู่ด้วยกันนะครับ เราซ้อมกันเบาๆวิ่งด้วยกันพูดคุยกัน แล้วก็ถึงวิธีที่จะรับมือในเกมวันพรุ่งนี้นะครับแบบวันรุ่งขึ้นก็จะทำยังไงต่อไปจะพูดคุยเรื่องเกี่ยว จะรับมือกันยังไงจะปรับปรุงยังไงนะครับแล้วก็มีนักเตะหลายคนที่ไปเชียร์นักเตะ U23 อ่ะที่ เพื่อให้รอดตกชั้นนะที่เกมเจอกับสเปอร์นะครับแต่ว่าเชลซีเอาชนะไป 2-1 นะครับแล้วก็รอดตกชั้นได้นะครับสำหรับชุดสำรองเชลซีนะครับ ในสนามก็เป็น เรื่องที่ดีที่ได้เห็นนะครับทูเคิลพูดไว้แล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องสภาพทีมก็คือสั้นๆนะครับผมก็บอกว่า ต้องลุ้นกันนะครับผมยังหนักเลยนะครับ ในเคสของจอร์จินโญ่กับกองเต้นะครับมันก็ใกล้แล้วครับแบบทั้งสองคนใกล้ที่จะกลับมาช่วยทีมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันเกมวันพรุ่งนี้หรือเปล่าผมก็ถ้าโดยส่วนตัวผมนะก็คิดว่าน่าจะไม่ทันแหละแล้วคิดไปก่อนก็เอาไว้ไป ลุ้นในเกมกับลิเวอร์พูลแล้วกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคนี่เป็นทั้งหมดนะสำหรับสิ่งที่ทูเคิลพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อที่คาดรับเชลซีมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเมนดี้ครับแนวรับคริสเตนเซนรูดิเกอร์มาลงซานะครับแบ็กซ้ายเนี่ยซาอูก็คือเป็นเรื่องต่อเนื่องเอฟเฟกที่อลองโซโดน drop นะครับ ในเรื่องในช่วงพักครึ่งแต่ว่ายังไงผมว่าก็อาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะถ้าทุกอย่างมันเคลียร์มันจบแล้วนะครับ ตรงกลางครับโควาซิชลอฟตาชีก็น่าจะยิงกันคู่กันต่อไปนะครับส่วนวิงแบ็กขวาเป็นอัสปิริเกตา ตัวรุกนะครับเป็นฮาคิมเซียดหน้าคู่เป็นติโมแวนเนอร์กับโรมิลูลูคาคูนะครับเมสันเมาส์กับคายฮาแวร์ตก็ คือผมว่าคนใดคนหนึ่งผมว่าลงตัวจริงเกมพรุ่งนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าลงทั้งคู่นะครับผมคิดว่าน่าจะลงคนใดคนหนึ่งนะครับ นะสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วน ลีสเนี่ย ลงไม่ได้คือลุคไอลิงครับส่วนคนอื่นๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะยังไงนะว่าต้องเช็คฟิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า สิ่งที่ลีสน่ากลัวก็คือเรื่อง เกมสวนกลับเหมือนกับวูฟเลยครับคล้ายๆกันนะครับเกมสวนกลับที่ใช้ความเร็วของพวกแดเนียลเจมส์ราฟินยาแจ็คไอริสันโดดิโก้อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ คือเป็น เกมลุกไซส์จิ๋ว ของลีสนะครับแต่ว่าถ้าได้แพทริกแบมฟอร์ดมาเขาน่าจะเป็นเกมบอล direct นะครับแบบเปิดป้อนให้กับแพทริกแบมฟอร์ดแต่ถ้าไม่ใช่นะครับผมก็อาจจะใช้เกมลุกที่ กระจัดกระจายไปแล้วกันแบบเกมลุกริมเส้นก็ได้ใช้ความเร็วอะไรเงี้ยจะคงแต่คงจะเปิดบอล direct แบบให้วิ่งแข่งก็อาจจะมีเป็นบางครั้งอะไรประมาณนี้แต่ว่า อย่างเกมที่ผมดูตอนที่ เกมที่แล้วเดี๋ยวผมดูก่อนนะที่ลีดเจอใครนะ เขาเจออาร์เซนอลนะครับโอเคจำได้แล้วเจออาร์เซนอลนะครับ คือลุคไอลิงเขาโดนใบเหลืองไปนะครับผมแต่ว่า รูปเกมเนี่ย ตามจริงมีโอกาสที่จะตีเสมอนะแต่ว่าแบบคือด้วย ตัวผู้เล่นเขาน้อย นะครับก็เลย มันทำให้ ทางลีดเนี่ยทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นักแต่ถ้า11คนเนี่ย มันก็ไม่แน่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับเบอร์ลี่กับลีดแข่งกันนะครับแล้วก็ ทางเบอร์ลี่เองเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเจอสเปอร์นะครับนะ เพราะว่า เขา ยังไม่เจอตอนนี้นะแต่เจอหลังจากเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวเขาต้องเจอกับสเปอร์แล้วเดี๋ยวทางลีดเนี่ย เจอกับเชลซีใช่ไหมครับเดี๋ยวดูตารางเขาหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแพ้มารวดเลยนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเจอสเปอร์นะครับผมนะเจอไบรตัน นะครับลีดนัดสุดท้ายเจอเบรนท์ฟอร์ดก็คือแบบเกมกับเชลซีเนี่ยถ้าเขาจะแพ้เขาคงอาจจะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันยังวัดได้ต่อกับเกมอื่นๆอะไรประมาณเนี้ย2เกมที่เหลืออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า อาจจะเล่นในบ้านไงครับก็อาจจะแบบ ต้องเอาอ่ะนะครับต้องแบบสู้เต็มที่กับเชลซีมันกลายเป็นว่าเชลซีอ่ะผมว่าน่าจะยากลำบากกว่าลีดส์นะผมมองอย่างนั้นนะเกมเนี่ยอาจจะลำบากเลยอ่ะนะครับเพราะไม่ได้เล่นในบ้านด้วยและเกมนอกบ้านต่อให้ดีนะแต่ว่า มันอาจจะเชลซีอาจจะชิงจังหวะด้วยความเฉียบขาดความเฉียบขาดนะมาแบบ คือถ้าเชลซีคมอ่ะอย่างน้อยผมว่า ไม่แพ้นะครับอย่างน้อยนะผมหวังอย่างน้อยว่าไม่แพ้แต่ถึงกระทั่งชนะไหมเนี่ยมันอยู่ที่เชลซีอ่ะถ้าคมพอ ถ้าฉกความผิดพลาดของลีดส์ได้ ผมว่าชนะได้แต่ถ้า เราทำไม่ได้แล้ว ลีดก็อาจจะผิดพลาดไปแบบทำประตูอะไรเราไม่ได้เงี้ย ผมว่า น่าจะเสมอไปนะครับในเกมเนี่ยนะครับก็คือเลวร้ายสุดผมว่าเสมอไม่ถึงกระทั่งแพ้นะแต่จะชนะเลยไหมเนี่ยผมให้แค่ 40% อ่ะไม่ถึง50นะให้40นะครับเสมอ60นะครับ อยู่ที่ประตูแรกเกิดขึ้นในเกมถ้าเชลซีได้ ผมหวังว่าคงไม่เล่นเกมกับเว็บกับวูฟอีกอะ เกมแบบนั้นอะไม่ต้องผิดพลาดอะไรแบบเนี้ยผิดพลาดความส่วนตัวคือ ปัจจัยหนึ่งตัวแปรหนึ่งที่เชลซีเล่นนอกบ้านได้ดีก็คือคู่แข่งบุกใส่ครับ เข้าใจใช่ไหมครับคือเปิดพื้นที่แต่พอเชลซีเล่นในบ้าน เขามาเยือนเขาเล่นเกมรับเลยเขาไม่สวนเขาไม่อะไรทั้งนั้นนะครับแต่แบบตั้งรับรอสวนแต่พอเราเขาเล่นในบ้านถ้าลีดเนี่ยต้องการอย่างนี้ด้วยนะต้องการแต้มเนี่ย ผมว่ามันจะเปิดพื้นที่ให้เชลซีได้นะครับเปิดพื้นที่ให้เชลซีได้บุกโจมตีบ้างนะครับผมก็อาจจะเป็นเกมที่เชลซี อาจจะหืดนิดนึงแต่ผมว่า อย่างแย่เสมอนะครับนะอย่างแย่คือเสมอถ้าชนะได้ก็จะดีนะครับนะก็ให้ไว้ 40% นะสำหรับ ถ้าเชลซีบุกชนะนะพื้นบุกเฉือนนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับผมก็ติดตามกันนะครับเชลซีบุกไปเยือนลีดที่เอลันโรดนะครับเตะกันในคืนพรุ่งนี้นะครับเวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ